ส่วนรถนำโตโยต้าวีออส8677 มีผู้นั่งมาด้วย2คน ชื่อจีรายุทธ 47 ปีเป็นม้ง แม่ฮ่องสอนกับชลิต 33 ปีม้งเสมิง ตรวจค้นท้ายรถกระบะนะครับ มียาบ้า จำนวน 24 กระสอบจำนวน 6 ล้านเม็ดนะครับ ทั้งหมดก็รับสารภาพว่ามีนายทุน เป็นม้งเสมิงนะครับ จ้าง จีรายุทธกับชลิตม้ง แม่สายกับม้งเสมิงเนี่ยไปทำการขน นะครับ เอารถไปจอดไว้ที่ หน้าโรงพยาบาลยุพราช เวียงแก่น แล้วก็จะมีนาย เอกลักษณ์เป็นม้งเวียงแก่นเนี่ยมารับรถไปขนยาที่บ้านม่วงยายตำบลม่วงยาย เสร็จแล้วก็เอา รถไปจอดที่เดิมตำรวจก็ทำการจับกุม อันนี้เป็นความสามารถ ของทีมงานสืบภาคและก็สืบจังหวัดเชียงรายร่วมกันทำงานการข่าวกับทีมงานรบยสสาย15ครับเชื่อว่ากลุ่มลำปางกับกลุ่มเมเสือเนี่ย ติดต่อกันในการ ขนยาเสพติด นะครับ มีทั้งยาบ้า มีทั้งไอซ์นะครับ โดยว่าจ้างผู้ขนนะครับ มาจาก ราชบุรี ดำเนินสะดวกนะครับ จ้างมาจาก ราชบุรีขึ้นมาพักที่ลำปางนะครับ เสร็จแล้ว ให้รถ ปิกอัพอีซูซุทะเบียนโคราชสีเทาเนี่ยเป็นของกลุ่มลำปางไปขนที่เชียงดาว รายนี้ ก็เป็นความสามารถของทีมงานกองกับ2สืบภาคเช่นเดียวกันที่ติดตาม ทุกส่วนนะครับ ทางปกครองทหารตำรวจปปสเราทำงานร่วมกันนะครับ ครับ เดี๋ยวขออนุญาตเชิญท่านผู้ว่าเชียงใหม่
นะครับท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 และทีมงานของท่านทุกคนนะครับ ต้อง ชมเชย ฝีมือการทำงานของทางตำรวจ จังหวัดเชียงใหม่ได้มีการพัฒนาเอาเทคโนโลยีนะครับเอาตัว Data มาเป็นตัวที่เป็นตัวขับเคลื่อน นะทราบว่า ทีมงานของ ท่านผู้บัญชาการเนี่ย ได้ไป collaborate คือทำงานร่วมกับภาควิชาการ นะครับในการพัฒนาพฤติกรรมของผู้ต้องสงสัย โดยใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ล่าสุดเลยคือ AI นะครับมาตัววิเคราะห์แล้วก็ทำให้ ชี้เป้ากลุ่มผู้ต้องสงสัยได้อย่างมีประสิทธิภาพประสิทธิผล ทำให้ลดการทำงานซ้ำซ้อน เชียงใหม่ถือว่าได้ขยับเรื่องของ Smart City เข้าไปมากขึ้นแล้ว
ออกฤทธิ์นะครับกระตุ้นประสาทนะครับ ซึ่งการทดสอบนี้นะครับ ก็จะใช้เชือกเล็กน้อยนะครับ เมื่อเข้าไปนะเขย่าบีบให้แตกนะครับ ก็จะเป็นสีน้ำตาลเป็นสีดำนะครับ อันนี้ก็ถ้าเบื้องต้นเนี่ยก็จะถือว่าเป็นเมทแอมเฟตามีนเป็นยาบ้านะครับ ก็จะต่างกันนะครับโดยปกติยาบ้านะครับ ที่เป็นเมทแอมเฟตามีนก็อยู่ประมาณสัก 12-20% นะครับ ส่วนไอซ์ก็ประมาณ 55% ขึ้นนะครับ การออกฤทธิ์ก็จะรุนแรงนะครับ แต่ว่าบ้านเราก็ส่วนใหญ่เป็นยาบ้านะครับ แล้วก็ไอซ์นี่ก็ส่วนใหญ่ก็ส่งออกต่างประเทศเป็นหลัก อันนี้ไอจะเข้มข้นนะครับ พอปุ๊บนี้เกิดไอขึ้นมา อันนี้ก็จะเข้มข้นเยอะนะครับ ก็จะทำปฏิกิริยาได้ค่อนข้างรวดเร็วนะครับ การให้สีนี้ให้เหมือนกันนะครับ จะสังเกตมันสีนี้ไอนะครับ อันนี้ก็คือบริสุทธิ์ค่อนข้างเยอะนะครับ
เดี๋ยวจากนี้จะให้ผู้จับกุมจริงๆนะครับเป็นผู้อธิบายในการจับกุมในการยิงรถยังไง กายที่เสมอ เสร็จแล้วก็ทยอยส่งภาคกลางโดยใส่ รถคนขับ ไปทีละล็อต ส่วนอีกคันหนึ่งที่ยิงยางแตกมาไม่ได้